แจก 10,000 บาทรอบเก็บตกใครได้บ้างมาดูกันครับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับสำหรับเงิน 10,000 บาทรอบเก็บตกนี้นะครับจะเป็นการโอนเงินรอบแรกสำหรับคนที่อยู่เฟส 2 ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ ลงทะเบียนแอปทางรัฐในปีที่ผ่านมาและไม่มีสิทธิ์อยู่ในเฟส 1 นั่นเองนะครับซึ่งการโอนเก็บตกรอบนี้เนี่ยจะให้กับคนที่มีปัญหาพร้อมเพย์ที่โอนเงินไม่สำเร็จในรอบแรกเมื่อวันที่ 27 มกราคมซึ่งคนที่จะได้รับเงินรอบนี้เนี่ยจะต้องมีการแก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับถึงจะมีโอกาสได้รับเงินรอบเก็บตกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ 28 กุมภาพันธ์นี้คลิปนี้ตอบเคลียร์ชัดนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่โอนรอบเก็บตกในเฟสที่ 1 แล้วก็จะมีรอบโอนเก็บตกครั้งที่ 2 ในเดือนมีนาและครั้งสุดท้ายในเดือนเมษายนนั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้สตางค์จะไปตามข่าวให้นะครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมนะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ